ทุ่งนาเรา หาอยู่หากินซะแล้ว ปลาอยู่หน้า ห่างไกลโค มาเลยครับ มื้อนี้เฮามาตามติดชีวิตเซียนแห นี่ผู้ใดมาเผาต้นมะพร้าว เซียนแหโอ่งนะครับ ปลาย่างปลาดุกเนี่ย
โอ้ มึงแห
นั่นเห็นบ่ปะ
หาตัว โยวันนะ
ไปไปไปโอ่ง เดี๋ยว นี่นะครับ หลังจากที่ความพยายามของเขานะครับ ความพยายามมา 1 ชั่วโมงเต็มในการเปิดถุงปุ๋ยนะครับ พอเพิ่นแพ็คถุงมาดีมาก เม็ดขาวสะอาดเป็นตาแซ่บ
กินนะ
กินแล้วงาม
หัวหน้าแล้วก็กิน
เด้
กินแล้วคนดุนี่
กินแล้วงามนะครับ กินแล้วผู้จบงามเด้ เอา เท่เท่เท่
ลูกดากเนี่ย
ขายเด้อครับ สปอนเซอร์ครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนอย่างเป็นทางการ ครับ แปลงนี้ประมาณ1 ไร่นะครับ ใส่ปุ๋ยอยู่เครื่องถุงพ่อครับ
เนี่ย
กำหนดการอยู่เครื่องถุงพ่อ
กันเอา
ทุบว่าขันยางขึ้นมาเอาเลย
ฮะ
ว่าขันยางขึ้นมาเอาจะใส่เอาหยอกไอ้ใส่ <laughs> เอาครับเอาครับตาม
โอ้
สะดวกครับ
เบาๆยังไม่ได้
<laughs> คือประเทศถอนได้กันนะ เออเทเบิดเลย หายบ่บ่เออนั่นละ
ไอ้เบิร์ดเลย ล้วน
มันล่นกับล่นใต้ดินนี่ก็ละแมงหัวมันเป็นนั่นนั่น ครับเดี๋ยวเขาจะ ทำการว่านนะครับปีนี้แห้งมัน
เอาลงเยอะ
โดยเจ้าเก้าเจ้าเดิมนะครับให้สร้างเปียกครับ มาแหกมันให้ด้วยครับเนี่ยเขาสีงามบ่งามปีนี้ เดี๋ยวรู้กันครับ ปลายปีไปสิขายจังหวัด นั่นนะครับ ให้นี่3 ถังนี่ พ่อสวยงามเลยครับให้นี่3 ถังนี่ ครับเดี๋ยวจะเริ่มทำการว่านแล้วนะครับ เอาได้เลิกงามย่ำดีแล้วครับว่านครับ
บ้าน
<laughs> บ่ต้องเฝ้า
ไปเป็นหนาเลย
เออนั่นละไปเป็นหนาไปนั่นไปกลับเอา เบิดพอดีเอา เอาเนี่ยไปอีก เครื่องให้พ่อตัวย้ำมาอีก เออออกไส้ออกขวาเนี่ยเอา โอ้ยเสียดายแต่ว่ามีถังน้ำมูเถอะ เออ นี่นะครับ โอ้ บ่ธรรมดาบ่ธรรมดา เห็ดหยังก็คือประตูอันตรงนี้เอาจนหมดครับ คือเบิดตัวหนึ่งเนี่ยเฮ็ดหยังก็คือ ผู้ใดมีลูกสาวลูกหยังนี่สนใจ ติดต่อทางร้านได้เด้อครับ ในสร้างเฮานี่มีแต่ หนุ่มรอทั้งนั้นเลยครับ เฮ็ดเวียกก็เป็นเฮ็ดนาก็ได้ โอ้แน่นอนแน่นอนครับ เพิ่งถึงแต่ว่านปุ๋ยเขาก็เป็น ทางแก่กันแท้มีอยากเมียดบ่ล่ะ เด้ งามตั้งที่อยู่กลางๆน้ำตีนกันแท้ของยองแงงๆอยู่เลย เออ อันนี้เอารถไถนี่ไถเอานะครับ โอ้มาตรงนี้เพิ่นคือบ่มีหญ้าพอเสร็จเนาะ ในส่วนของรถไถหน่อยเพิ่นไถจังซี่เด้อครับ นี่ครับ มาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาครับผม ยามเฮ็ดนาเฮาก็เฮ็ดนะครับ สวัสดีครับ นี่นะครับเพิ่น เอารถหน่อยไถนานะครับผมรถไถหน่อยไถนา โอ้ หน้างามๆเป็นแปลนนะครับหญ้าบ่มี หลังจากหว่านปุ๋ยหว่านข้าวแล้ว ก็ไถนะครับ ไถก่อนถึงจะขาด ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวดิ นี่ครับ ต่อรอบนะครับผมไปเรื่อยๆครับบ่เขียวบ่เร่ง ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เสร็จครับ ครับจากการที่ซอยกันเห็ด นะครับ หว่านปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราไปกำลังหว่านข้าวอยู่นะครับ นำทีมโดยตาไหวนะครับ ตามติดชีวิตชาวนา เบิ่งตั้งแต่ท่าเพิ่นหว่านข้าวเลยครับ
ลืม
เป็นตาหมานบ่ครับปีนี้ครับ เป็นจั่งใดครับ
ถุงปุ๋ยรัดเลยครับ
โอ้ ถุงปุ๋ยเนี่ยต้องซื้อเพิ่มรัดได้บ่ครับ
ได้หยัง
ปุกกี้ ปุกกี้ โอ้ มาปลูกด้วยครับนี่ หน้าไฮ่นี่นี่ได้ข้าวมากข้าวน้อยส่ำใดนี่ก็อยู่ที่ปุกกี้เพิ่น อันนี้นี่ ส่วนไฮ่นี่นี่ ผานชายเดียวครับ มันเกิดขึ้นมานี่ที่สิห่างก็อยู่ที่ผานผู้เดียวเลยครับเนี่ย รับผิดชอบแต่เพียงผู้เดียวเลยครับไฮ่นี่ครับ อันนี้ผานเหมาครับ ไฮ่นี่ครับ
ตก ตาไม่เห็นเลย คือว่า โอ้ย เหลือบ้านโอ้
หัวหว่านไปจะโคตรดี อันนี้นี่ ยามเฮ็ดงานเฮาก็เฮ็ดนะครับ นะครับ ยามเฮ็ดเวียกก็เฮ็ดคือกันครับ เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ได้ครับ ทุกอันทุกแนวครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวต่อไปจะเป็นคลิปการผานแบกถุงปุ๋ยนะครับ นี่ตาไว้ด้วยครับ นะครับนี่ ตามติดชีวิตตาไหว ตั้งแต่เขาหว่านกับว่าทีว่าแห้งดูพะยีให้นี่นะ เดี๋ยวมาใหม่ หืม